ชุดแต่งต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่ารวมแม็กรวมโช้ครวมแม็กนี่แต่งเป็นแสนเลยนะเออขับมันแน่นอนนะครับ สวัสดีครับวันนี้แม็กนำจากอัน Pro Autocar นะครับมีรถกระบะสวยๆมาหนึ่งคันครับวันนี้เป็นค่าย Ford นะครับเป็น Ford Ranger WildTrak นะครับ สองจุดสอง นะครับเกียร์หก สปีดนะเป็นตัวหายากนิดนึงครับเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับอ่าใครกำลังหากระบะเกียร์ธรรมดาเขาแบบแต่งซิ่งๆนะครับผมบอกเลยคันนี้แต่งแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับแต่โครงสร้างก็เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมเป็นรถบ้านเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Ford Ranger WildTrak คันนี้นะครับเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาก็ออปชั่นต่างๆมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะแต่บอกก่อนนะว่าของแต่งทั้งภายนอกภายในนี่คือจัดเต็มมากๆเลยนะผมมาชมกันได้เลยนะครับ Ford Ranger WildTrak นะครับบอกเลยว่าโฉมนี่เป็นโฉมที่ขายดีมากๆนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับที่เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับเป็นตัวโฉมก่อนตัว New Gen นะครับปี สิบห้า ก็คือนี่ครับจะเป็นสีส้มบางคนจะเรียกว่าส้มชาไทยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าสีส้มนะเป็นสีส้มของ Ford ที่มันสวยงามมากๆนะครับมันจะมีประกายมุกต่างๆนะครับสวยงามมากเลยนะครับโคมไฟหน้าโคมสวยโคมสายไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกครบเลยนะครับกระจังหน้านี่คือโลโก้ Ford เด่นๆชัดๆเลยนะครับบางคนชอบไปใส่กระจังหน้าแบบกระจังหน้าอา Raptor เนาะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับคันนี้นะครับก็คือโครงสร้างทั้งหมดเดิมหมดเลยนะครับจะมีของแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆติดตามกันไปนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับเป็น Geolandar เป็นยาง all terrain นะครับผมสเปคของเขา สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับเป็นล้อแม็กเลนโซ่ครับแม็กกระสุนหรือบางคนจะเรียกว่าแม็กลูกโม่นะครับนี่ครับอันนี้ก็เปลี่ยนมานะครับแล้วก็เปลี่ยนจานเบรกมาด้วยนะครับแต่ว่าดิสเดิมนะฮะแล้วก็โช้คนะครับโช้คเป็น เอช เค เอส นะครับกระบอกแดงนะครับโช้คนี้ก็มูลค่าหลายหมื่นบาทเลยนะครับพวกพลาสติกเดิมๆหมดเลยนะครับสภาพดีมากรถไม่ลุยน้ำเค็มนะครับไม่ชนหนักไม่บุกเข้าไม่น้ำท่วมนะคันนี้เป็น สองจุดสอง นะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซีดีเซลนะครับหก สปีดเกียร์ธรรมดานะกระจกข้างเป็นสีเทาแต่ด้วยไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับมีบันไดข้างพร้อมสติกเกอร์ Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยผมชอบภายในภายในมันสวยงามมากเลยนะครับ นี่มาดูข้างใน แผงข้างประตูกระจกออโต้ฝั่งคนขับบานเดียวนะ แผ่นพลาสติกต่างๆนะครับกระจก Ford เดิมโรงงานนะแล้วก็นี่ด้านในเบาะของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นเบาะหนังตัดด้วยด้ายส้มนะครับแล้วก็นี่จะเป็นผ้าแบบนี้ปักด้วยโลโก้ Wildtrak นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เปลี่ยนจอเป็นจอ Android มาแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้าเก่าเปลี่ยนลำโพงมารอบคันนะครับผมบอกเลยว่าลำโพงนี่คือตุ๊บตับแบบกระหึ่มกระหึ่มแน่นอนนะครับอ่านี่ครับลองดูฝ้าหลังคาสะอาดสะอาดเลยนะครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดาหายากนะนี่นะครับเป็นอาร์คนะครับผม ต่อกลมชัดเองสวยนะครับโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆนะครับผมนี่ฮะดูได้เลยครับ สวยงามมาก แล้วก็เขาใส่ตัวแผ่นยางซับเสียงมาด้วยนะนี่น็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเดิมหมดเลยครับสติกเกอร์ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับสวยงามมาก scuff plate Wildtrak ก็ยังอยู่ครบนะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ฮะสภาพเดียวกันเลยสวยงามมากเป็นสี่ประตูที่น่าใช้นะเรียกว่ากระบะพรีเมียมได้ไหมอ่ะ Ford นี่ผมคิดว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ หรูหรากว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับมีปลั๊กชาร์จแบตต่างๆครบเลยนะครับค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์มากๆนะครับกับเจ้า Ford สี่ประตูคันนี้นะครับ เท่มาก เม็ดอาร์คนะครับผม นะครับโครงสร้างเดิมนะต่อกลมชัดเองสวยเสากลางเสาบนต่างๆนะครับนี่เสา A เสา B เดิมหมดเลย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่เติมน้ำมันดีเซลอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยดูได้เลยโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายยางยี่ห้อเดียวกันหมดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางโยโกฮาม่า All Terrain นะครับหรือยาง เอ ที นั่นเองโช้คอัพก็จะเป็นของ เอช เค เอส ทั้งสี่ต้นนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับไฟท้ายต่างๆก็กันชนท้ายนี่เขาก็ใส่มาเพิ่มนะครับ มาพร้อมกับหูลากจูงนะครับ แล้วก็คันนี้จะมีชุดแต่งนะครับจะมีปลายท่อนะครับทำท่อมานะครับจูงมานิดหน่อยนะครับขับซิ่งขับมันนะครับแล้วก็เนี่ยโช้คของ เอช เค เอส ทั้งสี่ต้นนะครับพวกเพลาต่างๆนะครับดูตามเน็ตต่างๆนะไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็ไม่ตะผุไม่ตะตกถังนะครับคันนี้ก็จูนมานะครับก็จะมีแบบควันดำนิดนึงนะครับใครชอบรถซิ่งๆนะครับคันนี้ซื้อไปคือ ขับมันแน่นอนนะครับ เนี่ยค่าชุดแต่งพวก กันชนท้ายนี่เนี่ยเป็นเหล็กนะ เนี่ย แล้วก็มีกล้องหลังในตัวนะครับแล้วก็ใส่โช้ค โช้คตรงฝาท้ายมานะครับเวลาเปิดปิดจะนี่ครับจะ smooth มากประหยัดแรงไปได้เยอะนะครับ นี่ตะเข็บต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ liner มีรอยเล็กน้อยนะครับพวกปลั๊กต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับ สภาพดีมาก เป็นรถสี่ประตูที่น่าใช้มากครับ Ford Ranger นี่โลโก้เดิมอยู่ครบหมดนะครับ Ford Ranger WildTrak นะครับสีส้มสวยมากนะครับเป็นสีส้มเอกลักษณ์ของเจ้า Ford คันนี้เลยนะครับ ด้านข้างต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมรถมันมีทรงนะครับทรงสวยมาก Ranger เนี่ยผมขายมาเยอะมากๆนะครับ Wildtrak มันเป็นรถที่ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องทั้งออปชั่นเขาสมรรถนะของเขานี่คือมันจะมากกว่าพวก เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมากกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย ชุด roll bar ท้ายนะครับนี่คือของ Wildtrak เดิมติดรถเลยนะครับเท่มากไม่ต้องมาใส่เพิ่มแล้วนะครับ ยางหลังฝั่งขวาครับยางเดียวกันล้อแม็กเดียวกันนะครับ คู่หลังเนี่ยเบรกนะครับจะเป็น drum นะครับคู่หน้าจะเป็น disc นะครับผม ประตูหลังฝั่งขวานะครับนี่ให้ดูโครงสร้างซะหน่อย เนี่ยเห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเดิมอยู่ครบหมด สภาพเดียวกันสภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ อ่าสภาพดีมาก แผ่นยางซับเสียงลูกค้าเก่าใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่สภาพดีมากเบาะสวยนะครับเบาะสวยมาก มันก็แชสซีสวยมากๆเลยนะครับเป็นรถกระบะที่ไม่ลุยนะครับขับในกรุงเทพเนี่ย นี่ครับน็อตต่างๆสติกเกอร์ตัวถังตรงตามเล่มนะครับตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ตรงนะครับแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์ไซส์กลมยางนะ แล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์คดูดิ เนี่ย marking ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลย เสากลางคานบนต่างๆนะครับ อ่ะนี่ครับพวกตามเบาะต่างๆนะครับสภาพสวยดูก่อนนิดหน่อยนะครับพวกรอยยับต่างๆนะครับมันจะมีบ้างนะครับรถผ่านการใช้งานเนาะอ่าแต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเจ้าของเก่านี่ ของเดิมเป็นกุญแจไขใช่ไหมนี่เขาทำเป็น push start มานะครับ กุญแจก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็นกุญแจเหมือนเอเวอเรสต์เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่นะครับทำเป็นก้านคาร์บอน นะครับ เหมือน Ford Raptor นะครับเท่มาก มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยสองฝั่งใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่แค่เปลี่ยนตัวหุ้มมานั่นเองนะครับนี่แค่ push start นี่ทำมาก็ค่อนข้างหลายพันแล้วนะครับผม ข้างในสวยงามมากนะครับเกียร์ธรรมดาด้วยเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงบ้างมีของแต่งอะไรนะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนชมกัน ฝากระโปรงก็จะมีพวกสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับน้อยมากคันนี้ นี่เป็นโช้คฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงมาครับฟอนต์ต่างๆเนี่ยฟอนต์ของ Ford นะครับแล้วก็เนี่ยฝากระโปรงน็อตเดิมหมดคือโครงสร้างผมรับประกันว่าสวยแน่นะครับอ่ะน็อตทั้งสองฝั่งนะครับนี่ เห็นไหมฝากระโปรงเดิมฝั่งนี้มีเก็บสีมาจากเจ้าของจากเจ้าของเก่านะครับ อ่ะแต่ว่าทำสีจากศูนย์มานะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าแจ้งว่ามันจะมีรอยนิดหน่อยนะครับอันนี้เขาเคลมให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถคือรถสีเดิมเขาเรียกว่าสีแบบสีไม่เพี้ยนพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างก่อนก็ไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้นะครับของแต่งผมบอกเลยนะนี่คันนี้แบตรุ่นนี้เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็จะมีตัว balance ไฟนะครับ อ่าใส่มาเปลี่ยนท่อกรองสแตนเลสมาของเฟกนะครับ นี่ชุดนี้รวมหม้อน้ำจะเป็นหมื่นแน่นอนนะครับหม้อน้ำเนี่ยเป็นพลาสติกใช่ไหม มันระบายอากาศไม่ดีเท่ามีเนียมนะครับมีเนียมน่ะหม้อน้ำจะเย็นกว่านะครับเปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมมานะครับแล้วก็เปลี่ยนท่ออินเตอร์ นี่เปลี่ยนท่ออินเตอร์มานะครับซิ่งแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่ทำนะครับจะมีแค่จูนแบบว่าจูนสเต็ปนิดหน่อยนะครับก็จะซิ่งซิ่งแต่ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนฝาสูบทำเครื่องยนต์ไม่มีนะครับแล้วก็สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับกรองอากาศเดิมน้ำยา coolant ต่างๆนี่ของเดิมเขาเลยนะครับคือแต่งสวยนะครับคันนี้เน้นขับมันนะครับ ชุดแต่งต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่า รวมแม็กรวมโช้ครวมแม็กนี่แต่งเป็นแสนเลยนะเออขับมันแน่นอนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับเครื่อง Duratorq นี่ขับมันแน่นอน นี่น้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวให้ดู ก็จะมีความดำเป็นเรื่องปกตินะครับ น้ำมันเครื่องดีเซลเนาะ อ่าคันนี้อีกประมาณ เจ็ดพัน โลนะครับเข้าศูนย์หรือว่าเข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งรอบได้นะครับประวัติตรงอยู่นะครับก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับว่าออปชั่นของตัว Wildtrak มีอะไรบ้างนะครับชมกัน คันนี้เข้ามาข้างในนะครับก็เป็นกุญแจ push start ใช่ไหมเวลาสตาร์ทคันนี้ใช้เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มค้างไว้นะ อ่าส่วนดับเครื่องเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มค้างนะครับผมอันนี้เจ้าของเก่าทำไว้ ไฟหน้าจอไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะไฟเครื่องไฟ เอ บี เอส ไม่มีนะครับทุกอย่างปกติหมดคันนี้เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กิโลนะครับประวัติศูนย์ไมล์แท้เลยนะครับ อ่าใครที่ใช้ไปก็คืออีกประมาณ ห้าหกพัน โลนะครับเปลี่ยนมาเครื่องอีกหนึ่งรอบได้เลยนะครับประวัติตรงอยู่นะครับ สภาพดีมากนะครับแล้วก็ จะมีตกแต่งที่ผมบอกครับพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่มาจอเปลี่ยนใหม่มาคือเปลี่ยนจอตัวนี้มาใช่ไหมครับแล้วก็ทำกำโคมมารอบคันหน่อยเซอร์ราแบบกระหึ่มแน่นอนนะครับแล้วก็ใส่เกจวัดตรงนี้นะครับใส่เป็นตัว ไอ โอ บี ดี นะครับก็ดูเรื่องของค่าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รอบต่างๆนะครับอันนี้ใช้งานได้ตามปกตินะค่าน้ำค่าเครื่องยนต์อัตราเร่งต่างๆนะครับก็คือ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ คันนี้มันต้องต้องบอกนิดนึงว่าพอมันเป็นรถรถที่มันแต่งมันจูนมาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะขับแบบใครที่ชอบความเร็วหรือว่าชอบแบบขับมันๆเปลี่ยนสับเกียร์มันๆอ่ะเกียร์เวลาเนี่ยขับมันมากนะครับ เนี่ย แล้วเกียร์นิ่มมาก Ford Ranger เนี่ยเกียร์นิ่มเนี่ย มีหก speed เลยนะ อ่า แล้วก็มีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ กล้องเป็นกล้องเดิมเขานะครับผม คันนี้ก็จะแต่งจูนมานะครับ เติมน้ำมันพวกดีเซลพรีเมียมก็ได้ดีเซลธรรมดาก็ได้นะครับ โดยรวมสวยนะครับแล้วก็ มันเป็นรถที่น่าใช้มากแต่ผมบอกเลยว่าราคาตอนนี้ Ford Ranger Wildtrak นะราคามันลงมาเยอะนะผมเคยขายตั้งแต่ สี่แสนกว่า ห้าแสน เนาะคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมหน้ารถกันนะครับไป Ranger นะครับ Wildtrak สองจุดสอง เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับราคาผมบอกเลยครับว่าอย่าตกใจนะครับผมขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับของแต่งผมก็ว่าคุ้มแล้วนะคันนี้ถ้าเกิดใครซื้อไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับของแต่งแบบว่าเอาไว้ขับมันๆขับเท่ๆนะครับสบายแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้ซื้อเงินสดไม่เสียแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนได้เลยนะครับผมจะไฟแนนซ์ได้ด้วยนะประวัติดีจ่ายได้เต็มเลยนะครับผมส่วนจะซื้อแบบไหนก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ซื้อได้นะครับดูรีวิวให้ชอบครับผมมีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อเงินสดนะครับเรามีบริการส่งรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมอ่าโปรโมชั่นจากร้าน Pro Autocar ตอนนี้นะครับผมเอาโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะครับหรือถ้าเกิดต้องการตัวไหนเพิ่มเติมสามารถทักข้อความเข้ามานะครับทางไลน์แอดหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแบงค์นำมาก็เจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ สองจุดสอง เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถบ้านเดิมๆแบบนี้นะครับของแต่งมารอบคันสวยๆพร้อมใช้งานนะครับใครที่จะเอาไปซิ่งนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับกระบะนานๆได้มาทีนะแต่คันนี้ก็คือได้แบบของแต่งมาแบบคุ้มแน่นอนแล้วก็ขับสนุกขับมันแน่นอนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ